สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาใส่จุบลมของเราจะเอาจุบลมมอไซค์มาใส่ยางรถไถนะฮะอันนี้เป็นรถไถเดินตามล้อหน้านะ เนี่ยฮะจุบลมแบบเนี้ย จุบลมที่มันไม่ขาดเราก็จะเอามา DIY ใส่มาดูกันสิว่ามันจะใช้ได้ไหมนะ เนี่ยฮะ เราจะเอามาใส่ตรงบริเวณขอบยางด้านนอกนะปกติมันจะอยู่ด้านในขอบยางแต่ทีเนี้ยเนี่ยบางคนเอาไปเล่นน้ำหรือว่า เอาไปทำเป็นพวกเวลาลงแหลงอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไปโดนทิ่มหลังเขานะ เดี๋ยวก็ต้องเอาไว้ด้านนอก อันนี้เป็นยางจำลองนะเดี๋ยวผมจำลองให้ดูครับ ว่ามันทำได้นะฮะ เราก็ตัดขอบ เนี่ยฮะ ตัดยางด้านนอกออกให้มันเป็นรูครับ เนี่ยฮะให้เป็นรูประมาณเนี้ย หลังจากนั้นเราก็จะเจีย เนี่ยฮะเป็นรูประมาณเนี้ย แล้วก็เจียแต่งพื้นผิวครับ
ใส่ไก่บ่มีเฮ้ย บ่ใส่ไก่มัน ใส่ไก่มัน
ทากาวดำใส่เข้าไปครับอันนี้เป็นกาวดำที่ซื้อมานะถ้าหากใครไม่มีก็เอายางดำไปใส่น้ำมันเบนซินแล้วก็เอามาทาก็ได้ครับทาบริเวณรอบๆปากแผลอย่าทาในรูไอ้ตัวนั้นนะเดี๋ยวมันรูมันจะติดครับ หลังจากนั้นก็ทาเอากาว ยางดำมาใส่ยางดำเข้าไปครับแปะตรงนี้มันบริเวณแผลนะผมเจียแรงเกินไปแผลมันทะลุ ก็เลยเอายางดำตัวนึงนะใส่เข้าไปเสียก่อนแล้วก็เอายางดำอีกมาแปะบริเวณรอบๆปากแผลครับ แปะให้เป็น วงกลมเลยนะอาจจะไม่กลม 100% หรอกแต่ก็ว่าเอาให้บริเวณปากแผลก็แล้วกันครับ ตรงบริเวณหัวจุบแล้วก็ทานิดหน่อยก็พอครับและที่สำคัญอย่าไปทาในบริเวณรูมันนะเดี๋ยวมันจะไปอุดตันได้เอาบริเวณรูของหัวจุบใส่แผ่นฝาครอบหัวจุบเข้าไปครับที่ปะยางของเขาจะแถมฝาครอบ ตัวปะหัวจุบมาให้เรา2ขนาดนะจะมีขนาดเล็กก็ขนาดใหญ่ฮะอันนี้ขนาดเล็กใช้สำหรับยางมอไซค์แล้วก็ยางรถไถ พวกรถไถเดินตามธรรมดาทั่วไปและอีกอันนึงเนี่ยมันจะใช้สำหรับพวกหัวจุบยางรถ10ล้อครับ แปะเข้าไปหลังจากนั้นก็หนีบครับใช้วาล์วเปิดให้มันหนีบหลังจากนั้นก็เปิดไฟได้เลย ใส่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะ หลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็กดไฟนะฮะให้ไฟดับไปให้ไฟดับประมาณ 2-3 ครั้งนะมันถึงจะอยู่นะถ้าหากปล่อยไว้ให้ไฟดับครั้งเดียวเนี่ยคือมันไม่อยู่ฮะเพื่อนๆก็ต้องเอา 2-3 ครั้งเดี๋ยวก็ต้องดูแผลเสียก่อนนะ หลังจากที่ไฟตัวนี้มันดับลงไปนะเดี๋ยวผมกดอีกทีนึงฮะเนี่ยฮะ เอาให้มันดับสัก2 ครั้งก่อน แล้วเราค่อยถอดออกมาเช็คดูรอยแผลของมันนะถ้าหากมันยังไม่ติดอยู่ เราก็อาจจะเพิ่มเป็นครั้งที่3ก็ได้ หรือไม่ก็ถอดออกมาดูสภาพหน้าแผลมันโอเคก็เอาเลย2 ครั้งเอาแล้วนะฮะหลังจากที่ผ่านไป2ไฟแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูครับ มาลุ้นกันฮะโอ้โห ผมว่าน่าจะอยู่แล้วแหละนะ ต้องเอามาแช่น้ำก่อนครับเพื่อนๆต้องเปิดน้ำใส่ก่อนนะ ยางมันร้อนมากครับ จุ่มน้ำลงไปครับ นะฮะ มาลุ้นกันครับ แผลมันจะเป็นยังไง โอ้โห นี่ฮะ ประมาณนี้เลยครับแผล นี่ฮะรอยแผลนะ อันนี้ก็จะมีเศษที่มันอันนี้ออกมาหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปตัดออกก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นรอยแผลนะอันนี้ผมตัดออกแล้วเนี่ยฮะตรงขอบเนี่ยตัดออกแล้วแน่นหนาเลยทีเนี้ย อันนี้เติมลมไม่ได้นะที่เติมลมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นยางเก่าครับผมเอามาจำลองใส่ให้ดูเฉยๆ เพราะว่าผมก็ใช้มาแบบทำวิธีนี้เนี่ยมาหลายตัวก็เหมือนกันนะฮะใช้งานได้ดีเลยครับเพื่อนๆอยู่แน่นอนนะอยู่แน่นอนไม่รั่วแน่นอนครับการันตีได้เลย